โอ้ได้แล้วได้แล้ววันนี้
ถ่ายดูวันนี้ก็ทอบเชียร์แต่นั่นแหละ
แจ๋ววะครับเนี่ย
ผมไปถ่ายดูดูมานะดูแบบนี้
ลองสเต็กลาว
เออเนาะแบบนี้นึงนะ
ถ้าได้แบบเสือห้องไห้ยอดแต่นี่เนื้อเพิ่นเอามาให้ส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
พอละอาจารย์พอละ
ผมตั้งชื่อไว้ซั่นล่ะสเต็กลาว
เออเออคืออยู่บัดนี้ว่าจะกินแต่เต็กต้ม
อ้าวเฮ็ดหยังเนาะพ่อครัวเชฟอิหยังเกาะ
เอาครับ สวัสดีครับอันเชฟกระทะใหม่แต่ว่ามื้อนี้กระทะทันได้ล้างบ่ล้างแล้วเฮ็ด
เปลี่ยนกระทะใหม่
สเต็กลาวครับ
อืมแบบใดเนาะสเต็กลาวบัดนี้
ก็นี่แหละหมักไปแล้ว
อืมหมักไว้แล้ว
เนื้องัวนี่นะครับ
เปลี่ยนกระทะใหม่
นี่เดี๋ยวใส่บีนจักหน่อยก่อน
อืมเดี๋ยวสิมาย่างบ่บัดนี้
ครับดาดเอาสเต็กเหล้าเฮ็ดมั่วๆไปซั่นละทำแซ่บแต่เนื้ออย่าขาดความขม มันหมักไว้จะเข้าแล้วค่อย
ตักมา ตักมาออมนะตักมา
อันนี้สำหรับปรุง
แก้ไม่ตั้ง
อันนี้คือไอ้เฮาหั่น
เอา บีก็ไม่ได้ใส่
สำหรับปรุง อันนี้คือว่าเนื้อเศษที่เฮาแล่ไอ้ซุม
บ่ โอ้
หนังซุมหยังเนี่ยเอาแต่เนื้ออันนี้อันนี้ทางนี้เนื้อล้วนใจเย็นครับอย่ากินแท้
คอยบ่ฮู้ว่าถ่ายคลิปเนาะ เอาไหม
มักใส่หยังแน่นน่ะ
ส่วนเนี้ยก็ข้าวคั่วเราไอ้เฮ็ดคือจั่งเราเฮ็ดลาบล่ะเราหมักไว้แล้วเราก็ค่อยไปย่าง แต่ว่าสูตรใหม่บ่ต้องย่างครับไปใส่กระทะดาดเอา
มาดาดเอา
ครับ
ขยำแล้วบ่นั่น
ยังยังยังเดี๋ยวท่าเบิ่งมันยาวโพดถ้า
มักแล้วล่ะ
ครับนี่มาแล้วส่ำนี้ละ
อืมเนื้อดาดว่าติ
นี่สเต็กลาวครับสเต็กลาวเนื้อวัวน่ะที่จริงเขาใส่เกลือเอาให้ดีแต่ว่าเพิ่นเอามาให้ซั่นก็สุดยอดแล้ว
นี่เจ็บเ
สนุกดีแล้วอย่ามาดูดู
อื้อฮือ
เอา
นี่สเต็กลาวต้องจามจักหน่อย
เอาเอา
อย่าโยนกระทะเด้อย่าโยนกระทะเด้มันจะเป็นเชฟกระทะห่างนะ
เนี่ยใส่แบบดาดเอา
บ่ทันใจแม่นบ่
<laughs> ว่าหยังบ่มีถ่าน
สเต็กลาว
น้ำมันใส่แหน่จักหน่อย
บ่ต้องใส่อันนี้มี <coughs> มีมันอยู่ตัวนี้ อันนี้เอาเอาเนื้อติดมันใส่หม้องกลางๆมันเดี๋ยวมันที่มันจามเพราะว่าไอ้มันมีข้าวคั่วกับพริกป่นที่มันจามบ่หยังดอกมันแซ่บ <coughs> ปล่อยไปดาดไปก่อนเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวกินไป
โอ้ได้แล้วได้แล้วบัดนี้
ถ่ายดูวันนี้เราทอบเชียร์แต่นั่นแหละ
แจ๋วบ่ครับเนี่ย
ผมจะถ่ายดูดูมานะดูแบบนี้
ลองสเต็กลาว
เออเนาะเดี๋ยวนี้หน่อย
ถ้าได้แบบเสือฮ้องไห้ยอดแต่นี่เนื้อเพิ่นเอามาให้ส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
พอละอาจารย์พอละ
ผมตั้งชื่อไว้ซั่นล่ะสเต็กลาว
เออเออคืออยู่บัดนี้ว่าจะกินแต่เต็กต้มมันไม่เหนียวมันไม่เหนียว
ว่า เหนียวบ่ครับ
อืม
เป็นหยัง
เขาขีบที่หรอเห็นจะลงคลิปอยู่ โอ้ขอทาวะ
ทานบ่ครับ
ผ่านผ่าน
นี่สเต็กลาวสเต็กลาว
ผ่านผ่าน
ผ่านเลยผ่านเลยไป
บ่ต้องใส่น้ำจิ้มย่างแม่นบ่สเต็กลาว
ผ่าน อืมอืม
ผมก็สิลงคือกัน
ใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแดกตัวเห็นคลิปไอ้พี่น้องสปป.ลาวย่างไก่แบบเป็น
นี่ครับสเต็กลาว
40-50 ตัวโอ้ยใส่แต่ปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่พริกผงของคนอธิบายให้ฟัง
พี่เพิ่นเอามาเนื้อมาฝากผมเลยลองเฮ็ดเบิ่งสเต็กลาว.